ใครๆก็บอกว่าคีย์บอร์ดเล่นเกมจะต้องราคาแบบ 3-4 พันขึ้น วันนี้ผมจะพามาฉีกทุกกฎทุกคำที่ทุกคนบอกมาก่อนหน้านี้ว่า คีย์บอร์ด 1,000 บาทเนี่ยก็สามารถแบบเล่นเกมได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันจะเจ๋งยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว Gaming Gear ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว วันนี้ผมอยู่กับคีย์บอร์ด Corsair K55 ก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบน้องเล็กสุดของ Corsair นั่นเอง ทีนี้แบบที่ผมเกริ่นไปก่อนนะเนี่ยว่าแบบเฮ้ยคีย์บอร์ดพันกว่าบาทคีย์บอร์ดเล่นเกมพันกว่าบาทอ่ะมันไม่ดีหรอกสมัยก่อนนะที่คนชอบพูดกันว่าแบบมันจะต้อง 2-3 พันซื้อทั้งทีจะต้อง 3-4 พันดีกว่า ทีนี้วันนี้ผมจะแบบพาทุกคนไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยว่า ไอ้พันกว่าบาทเนี่ยมันให้แบบสวิตช์ยังไงปรับแสงได้หรือเปล่า แล้วก็ตรงกับการใช้งานของเราหรือเปล่านะ ก็จริงๆหน้าตาคร่าวๆ ถ้าดูเผินๆก็คือจะเหมือนในตัว K68 ที่เป็นตัวแบบยอดนิยมของ Corsair ดูผ่านๆนะ มีที่แบบแผ่นรองข้อมือคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มันชื่อว่า K55 ก็คือเป็นน้องเล็ก แต่สิ่งที่ต่างแบบเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นแบบสวิตช์มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า rubber dome จะไม่ใช่ mechanical เป็นแบบแป๊กๆอ่ะคือจะเป็น rubber dome เดี๋ยวค่อยไปฟังเสียงกันว่า feel กดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจกันก่อนเลยครับผมก็ มาในแบบจะบอกไงคือทุกอย่างมันก็เป็นแบบดูเป็น Corsair ดำเหลือง ฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนข้างหลังครับ ก็ เป็นแบบรูปแบบเต็มๆของคีย์บอร์ดนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น option ว่าทำอะไรได้บ้าง Anti Ghosting มีไฟ RGB ทำแบบ นู่นนี่นั่นได้แถมที่รองข้อมืออะไรก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันเลยครับว่าข้างในอ่ะแบบ หน้าตาเป็นยังไงแล้วก็แบบให้อะไรมาบ้าง แล้วก็รวมถึงกับแบบการ test ต่างๆ เดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันเลยนี่ใช่ไหมก็เปิดออกมาลองคีย์บอร์ดหล่นนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเจ้าคีย์บอร์ดนะก็จะมาในถุง แต่นี้มันอาจจะยับยับนิดนึง เอาไป มีคีย์บอร์ดนะครับ มีคู่มือการใช้งาน แล้วก็เป็นแบบ warranty guide ว่าแบบ เราจะต้องเสียเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง การใช้งานไม่รวมกับการตกน้ำพังน็อตหรือการแกะนู่นนี่นั่น โอเค นี่นะครับก็คือหน้าตาเจ้าคีย์บอร์ดที่ผมบอกนั่นเองมาพร้อมกับแผ่นรองข้อมือเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูแล้วกัน นี่เก็บไปก่อน จริงๆอันเนี้ยผมว่าคล้ายๆนะแบบ 90% คล้ายๆรุ่น K68 เลยแต่ K68 มันเท่าไหร่เกือบ 4,000 อันนี้แบบพันเดียว คือได้อันนี้มาก็ คุ้มในระดับหนึ่งแล้วนะก็ใช้งานไม่ยากครับแค่แบบเกี่ยวข้างล่างนะมันจะมีรูให้เกี่ยวก็คือใส่เข้าไปเลย ไม่ยากครับนี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้วใครที่ถนัดแบบนี้คือใส่เกี่ยว แต่ผมว่ามันอาจจะ ผมส่วนตัวผมนะคือถ้าจะใส่แผ่นรองข้อมืออาจจะต้องเอาแบบสวิตช์ข้างล่างขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นแบบ slope เดียวกันแต่ถ้าใครแบบถนัดแบบนี้ก็ได้หมดนะโอเคเดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วกันโอเคอันนี้คือหน้าตาคีย์บอร์ดที่ผมบอกนั่นเอง เป็นขนาด full size นะประมาณ แบบใหญ่สุดอ่ะก็คือมาพร้อมกับ numpad ด้วย นี่เสียงกด เดี๋ยวผมให้ดูปุ่มแล้วกัน อึ๊บ อันนี้คือปุ่มนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่มันแตกต่างจาก สิ่งที่มันแตกต่างจากตัว K68 ก็คือ ปุ่มมันจะเรียกว่าrubber dome มันจะอย่างสมมุติ K68 ถ้าใครนึกหน้าตาสวิตช์ไม่ออกนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ K68 แบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือ K55 ปุ่มก็จะเป็นแบบนี้ใครมองเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวทีมงานผมขึ้นให้ครับฝั่งนี้ แบบนี้นะทุกคนเป็นไง ก็มันมีความแตกต่างคือผมรู้สึกคือ feel กดนะ ผมว่า feel กดมันจะคนละแบบเลยแบบแตกต่างกันเลยคืออันเนี้ยมันจะเป็นเหมือน บอกไงเป็น red ที่แบบไร้ความรู้สึกอะ red แบบนุ่มมากอะเป็นแบบ ก็ rubber จริงๆอะได้ feel แบบกดยางเข้าไปกดลงไปเป็นยางจริงประมาณนี้นะ ส่วนต่อไปครับสิ่งที่ใครหลายๆคนหรือทุกๆคลิปที่ผมรีวิวคีย์บอร์ดเนี่ยผมจะแกะให้ทุกคนดูก็คือปุ่ม spacebar ไม่รู้นี่เปิดได้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ นะครับใส่กลับไม่ได้แน่นอน นี่คือปุ่ม spacebar นะครับมาพร้อมกับเหล็กก้าน ที่ผมจะบอกว่าแบบปกติปุ่มมันจะอยู่ตรงกลางปุ่มเดียวก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำการแบบสมมุติเรากดฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็จะดามเจ้าตัวแบบสวิตช์ตรงกลางให้แบบกดไปแบบมันจะแบบไม่เอ็นไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งต่อไปครับด้านขวามือผม ก็คือจะเป็นเราจะเห็นว่า G1 G2 G3 G4 อันนี้ เป็นแบบ ใน K68 ไม่มีก็คือ จะเป็น macro วิธีการเซตเรากดปุ่มนี้นะครับ MR เซตแล้วก็ตั้ง macro ปุ่มต่างๆสำหรับใครที่เล่นพวกแบบ MOBA .o .a Ragnarok ที่ต้องการแบบเป็นปุ่ม macro หรือว่าจะเป็นแบบเกมยิงที่ต้องการสับมีดสับปืนอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถตั้ง macro ตรงนี้ได้ถึง6 preset อันนี้คือแบบดีมากๆอ่ะสำหรับคนที่ใช้นะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ใช้มันก็คงไม่ดีเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันส่วนต่อไปครับจะเป็นฝั่ง media ก็จะมีแบบ mute มีแบบเสียงต่างๆ แล้วก็การแบบ play pause แล้วก็เป็นแบบ backward forward จะอยู่ฝั่งนี้ ไม่มีลูกกลิ้งนะครับ ไม่มีลูกกลิ้งเลื่อนก็ ใครที่ต้องการลูกกลิ้งเลื่อนตรงนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจก็ลองดู ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมี เขาเรียกอะไรอะขาปรับระดับแล้วกัน 1 อันก็ประมาณ 4 องศาอะไรประมาณนี้4 หรือ 7 ประมาณนี้ เดี๋ยว เอางี้แล้วกันเดี๋ยวตอน test สีอ่ะผมไป test ตอนแบบเดี๋ยวผมจะลอง test การปรับโปรแกรม การแบบตั้ง macro เบื้องต้นแล้วกันว่าแบบเอ้ยมันต้องไปเซตยังไง แล้วก็ลูกเล่นสีมียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับไปเลย
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าของซอฟต์แวร์ของ Corsair ชื่อว่า iCUE ผมจะมา ปรับแต่งให้เพื่อนๆดูแล้วกันเป็นไกด์แต่ว่าจริงๆมันไม่ยากผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะดูสัก 1 นาทีแล้วก็ทำเป็นเลยแล้วกัน อย่างแรกนะครับ Action Action เนี่ยมันเป็นการแบบเหมือนสมมุติเรากดอัด macro ใช่ไหมมันก็จะอยู่ใน Action ฉะนั้นวิธีการอัด macro ครับอยู่ในคีย์บอร์ดปุ่มข้างบน 3 ปุ่ม ปุ่มที่เป็นเขียนว่า MR ฝั่งซ้ายสุด วิธีการอัดก็คือสมมติผมจะอัด macro อ่ะ ผมก็กดปุ่ม MR 1 ครั้ง แล้วก็กดตัวด้านซ้ายอ่ะ G1 G2 G3 G4 ว่าผมต้องการอัดคีย์ไหนอ่ะสมมติผมกดเป็น MR แล้วก็เป็น G2 อ่ะผมอยากได้ D 2 ครั้ง F 1 ครั้ง ผมก็กด D D F แล้วก็กด MR คืน ตอนนี้ก็คือผมก็จะได้เห็นไหม ผมก็จะมี macro ขึ้นมา 1 อัน โดยที่แบบมันก็จะบอกว่า ผมตั้งเป็นกดปุ่มไหนบ้าง แต่ทีนี้ถ้าเราต้องการปรับเวลาให้มันกระชับขึ้นให้มันเร็วขึ้นก็ตั้งค่าตรงข้างหลังนะครับ เป็นแบบค่า millisec เนาะว่าเราต้องการแบบเฮ้ยให้มันเป็นแบบ1วิ3วินู่นนี่นั่นก็สามารถตั้งได้ อันนี้ก็คือจะมีคีย์ลัดประมาณ6คีย์ลัด ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียว จริงๆ คนที่ทำแบบ Photoshop ทำกราฟิกที่ต้องใช้คีย์ลัดเยอะๆ จริงๆ คีย์บอร์ดรุ่นนี้แบบตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นวิธีการอัด macro โอเค ผมจะไปแบบไวๆ เสร็จแล้วส่วนต่อไปจะเป็น Lighting Effect อันนี้จะเป็นโหมดที่เกี่ยวกับแบบพวกการปรับแต่งแสงสีนู่นนี่นั่น จะมีค่า default มาให้อยู่ 3 แบบก็จะมี Rainbow Wave นะครับ เป็นสีรุ้ง Color Shift Color Shift เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นสีเดียวแต่มันจะวนไปเรื่อยๆ หรือว่าเราสามารถตั้งเองได้เหมือนกันว่าจะเอากี่สีนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ Speed Medium อะไรก็ว่าไป โอเค ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ การปรับแต่งไม่ยาก
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับที่ผมแบบไปตั้งไฟ set macro กับการใช้งานโปรแกรมแบบเบื้องต้น ก็รุ่นนี้ผมว่าแบบเหมาะสำหรับใครหรอผมว่าจริงๆถ้าแบบไม่ได้มีคีย์บอร์ดในดวงใจ หรือว่าต้องการเอาไปเล่นแบบเหมือนมีไอดอลแบบนู่นนี่นั่นก็คือยังไม่มีตัวเลือก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบเริ่มต้นแล้วกันที่งบจะแบบไม่เกินแบบ 2,000 คือมันราคาถ้าผมจำไม่ผิด 1,490 เองนะ คือถ้าเทียบกับราคาเนี่ยผมว่าคุ้มมากแล้วก็จริงๆ feel กดอ่ะไม่ได้ต่างจากแบบคีย์บอร์ดเล่นเกมแบบที่แบบ 4-5,000 สักเท่าไหร่นะก็ ใครที่แบบชอบหน้าตา หรือชอบ Corsair แต่สู้งบพวกรุ่นแบบ 6870 นู่นนี่นั่นไม่ไหวอ่ะตัวอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบเอาไปลองใช้ดูนะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างแบบ work <coughs> เนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอบคุณ Corsair มาก ๆ ที่แบบส่งสินค้ามาให้แบบเรารีวิวให้ทุกๆคนดูในแบบในฉบับของแบบเพจเราเนาะก็ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดถูกใจ กดกระดิ่งกด Subscribe ช่องพวกเรานะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย พวกเราแบบจะเอาอะไรมารีวิว หรือว่ามีสินค้านู่นนี่นั่นก็รอติดตามในช่องครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ